สวัสดีครับ อาจารย์เตโชโหรธรรมมารายงานตัวแล้วครับ เพื่อทำนายดวงชะตาลัคนาราศี ประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยในเดือนกรกฎาคมนี้มีปรากฏการณ์พิเศษ โดยมีดาวสามดวงที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ซึ่งแน่นอนว่าจะทวีคูณความโชคดีของท่านได้อย่างมากมายมหาศาล เรามารับชมรับฟังกันว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีความโชคดีที่จะไปในทิศทางไหน และจะต้องเตรียมตัวรับมือโกยทรัพย์ รวมถึงการแสวงหาโอกาสดีๆจากมุมไหนได้บ้างนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟัง อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอกล่าวขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง ร่วมเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจ และกดถูกใจกดแชร์กันเป็นประจำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับกระผม กลายเป็นแรงบันดาลใจที่จะได้ทำคลิปดีๆ มามอบให้กับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปด้วยนะครับ โปรดรับชมรับฟังกันแบบมีสติ สิ่งไหนที่เห็นว่าดี ก็วางแผนไปโกยผลประโยชน์ ให้ได้อย่างเต็มที่ สิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจ ก็ให้ครองสติใช้ปัญญาทางธรรม เตรียมความพร้อมรับมือหาวิธีทางแก้ไข ด้วยภูมิปัญญาความรู้ความสามารถของท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็ถึงคิว เจาะลึกชะตาลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลย ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะครับ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยทีมงานจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด โดยเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม เจาะลึกชะตาเรื่องทั่วไปของลัคนาพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องจากปลายเดือนมิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะใช้เวลาส่วนใหญ่ ไปกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย โดยมีทั้งปัญหาจากข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เกิดชำรุดพังเสียหาย และมีเหตุที่ต้องซื้อต้องซ่อม หรือต้องให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาในการปะทะทะเลาะวิวาทของสมาชิกในครัวเรือน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะทำให้ท่านรู้สึกท้อแท้ อ่อนใจ เป็นกังวลที่มีเรื่องที่ค้างคาใจอยู่ประมาณหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลต่อเรื่องความเครียดและตามมาด้วยปัญหาของสุขภาพต่างๆ ดังนั้นท่านจึงควรหาวิธีผ่อนคลาย อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องวนอยู่กับความเครียดความทุกข์ร้อนใดๆ โดยการฝึกจิตใจและการทำสมาธิและการฟังเทศน์ฟังธรรม ซึ่งจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถทำให้ท่านผ่อนคลายจากทุกข์ตรงนั้นได้เป็นอย่างดี และสิ่งเหล่านี้ยังเป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างสติปัญญา เพื่อให้ท่านนำไปแก้ไขปัญหาที่อยู่ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี ลองไปศึกษาและปฏิบัติตาม เพื่อจะได้รับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างลงตัวนะครับ ซึ่งหลายๆปัญหาในเวลานี้อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขที่ยาวนานอยู่พอสมควร เช่น การค่อยๆ ปรับปรุงดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือยวดยานพาหนะ ก็ต้องค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย หรือเป็นการวิ่งเต้นทางด้านเครดิต และต้องผ่อนจ่ายระยะยาวก็เป็นได้ ส่วนในกรณีบาดแผลรอยร้าวที่เกิดจากการปะทะของสมาชิกในครัวเรือน ก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการเยียวยาจิตใจอยู่ประมาณหนึ่ง ซึ่งในจุดนี้จะเป็นผลมาจากดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว ได้ทำมุมโยกเป็นคู่อริคู่ปะทะร่วมกับดาวเสาร์ที่ได้สถิตอยู่บนภพเรือนพันธุ หรือภพเรือนที่อยู่อาศัยหรือสมาชิกในครัวเรือนนั่นเอง โดยหลังวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวอังคารจะไปอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ โดยไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่อยู่คู่กับดาวมฤตยูกลายเป็นคู่ครูวิเศษ ซึ่งในขณะเดียวกันก็ยังทำมุมโยกกับดาวราหูที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนปุตตะอีกด้วย โดยการมาของดาวอังคารในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคอีกต่างหาก นอกจากนั้นการมาของดาวอังคารในครั้งนี้ ก็ยังได้ทำมุมโยกเป็นคู่ปะทะคู่กัดกับดาวพุธ แต่ก็ยังได้ทำมุมเป็นคู่มิตรเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์ร่วมกับดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค โดยทั้งดาวพุธและดาวศุกร์จะรวมตัวกันอยู่ที่ภพเรือนสุภัก ซึ่งเหตุผลของดวงดาวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ จะทำให้ท่านรู้สึกมีความกังวลใจ และมีความร้อนใจ จากข้อมูลข่าวสารที่ไม่ตรงจากความเป็นจริง ระหว่างตัวท่านกับคู่รักคู่ครอง หรือคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานพูดคุย ด้วยเป็นพิเศษ นอกจากนั้นยังมีปัญหาการสื่อสารที่ไม่ลงตัวกับบุตรหลานบริวารของท่านอีกด้วย ส่งผลทำให้ตัวท่านต้องมีเรื่องปะทะวาจาปะทะอารมณ์กับบุคคลดังกล่าว เพื่อที่จะได้คลายข้อข้องใจและเจาะลึกเสาะหาความจริงจากข่าวสารที่ผิดพลาด ซึ่งตัวท่านจะต้องออก action หรือต้องใช้ภาษาแรงๆในช่วงเวลานี้อยู่ประมาณหนึ่ง โดยตัวการที่เป็นปัญหาจะเป็นเหตุมาจากเรื่องของการเงิน ที่มีข้อมูลการทำบัญชีที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง และเรื่องของหน้าที่การงาน รวมไปถึงพฤติกรรมในวิถีชีวิต ที่จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก จึงจะต้องปรับจูนด้วยการถกเถียงและด้วยภาษาแรงๆใส่กัน แต่ด้วยการที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนั้น ผลลัพธ์ย่อมออกไปในทางที่ดีที่จะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ที่มาจากข่าวลือหรือข่าวสารที่ผิดพลาดได้อย่างลงตัว โดยในบางทีการใช้ไม้อ่อน มาโดยตลอดอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร การใช้ไม้แข็งบ้างในบางจังหวะ ก็สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างลงตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูจังหวะให้ดี และเมื่อใช้ไม้แข็งได้สำเร็จได้ผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์ ก็ต้องตามมาด้วยการใช้พรหมวิหารสี่เพื่อที่จะสานความสัมพันธ์ระหว่างตัวท่านกับบุคคลรอบด้าน เพื่อจะได้เป็นการประสานใจ จัดการรักษารอยร้าวบาดแผลในใจให้ลงตัว และนำความรักและความสุขที่ดีให้กลับคืนมาให้ได้ดังเดิมนะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องการงานของลัคนาพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือผู้ที่รับราชการ ต่อเนื่องจากปลายเดือนมิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเห็นได้ชัด บางท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยได้รับตำแหน่งต่อจากผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่ที่ลาออกหรือปลดเกษียณออกไปแล้ว บางท่านต้องพบกับการเปลี่ยนกับระบบการทำงานใหม่ๆ โดยต้องพึ่งพาอาศัยเทคโนโลยีหรือบุคลากรที่อยู่นอกองค์กร มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพื่อมุ่งเน้นในการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองให้กับองค์กรการทำงาน บางท่านต้องพบกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงหัวหน้าใหม่ หรือผู้ร่วมงานคนใหม่ ซึ่งในจุดนี้จะต้องมีการปรับจูนทัศนคติที่ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่พอสมควร ในบางกรณีถึงขั้นมีการถกเถียง การออก action ด้วยภาษาและท่าทีที่เต็มไปด้วยความรุนแรงก็เป็นได้ บางท่านก็มีเหตุที่จะต้องปรับเปลี่ยนสถานที่การทำงาน ตามระบบการทำงานใหม่ๆ หรือตามคำสั่งของเจ้านายใหม่ก็เป็นได้ ซึ่งในส่วนนี้เป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานของท่านได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค และยังได้ทำมุมโยกกับดาวอังคารกลายเป็นคู่ทุกขลาภ จึงส่งผลทำให้จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และด้วยการที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคทั้งคู่ การสูญเสียบางอย่างจะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่มากมายมหาศาล มากกว่าที่ตัวท่านวางแผนไว้ซะอีก ในจุดนี้ท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ควรพยายามทำใจให้ร่มเย็นเป็นสุข ทำงานไปตามหน้าที่ และใช้พรหมวิหารสี่ในการเข้าหาเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างตัวท่านกับสังคมการทำงานให้ดี และการนำอิทธิบาทสี่หรือความเพียรสี่ประการ มาปรับใช้ในระบบการทำงานให้ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะส่งผลลัพธ์ทำให้ได้เนื้องานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างมากขึ้น และจะนำพาชีวิตหน้าที่การงานไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมากมายมหาศาล สมกับการได้ตำแหน่งราชาโชคถึงหลายตำแหน่งในวาระเดียวกันนั่นเอง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนับตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักร โดยได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภักซึ่งเป็นภพเรือนที่พูดถึงความร่มเย็นเป็นสุข และผู้ใหญ่ในสายงานของท่าน รวมถึงความเจริญรุ่งเรือง และการเดินทางไกล โดยการมาของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ ยังได้มาเป็นคู่ปัญญาร่วมกับดาวพุธ และยังได้เป็นคู่นักบริหารร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งในเวลานี้ดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคอีกด้วย โดยหลังเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงจากช่วงต้นเดือน จะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองในความสำเร็จต่างๆ ที่มีผลต่อช่วงครึ่งเดือนหลังได้เป็นอย่างมาก โดยในเวลานี้ท่านจะต้องต่อยอดความสำเร็จ จะต้องระดมพลังสมองจากทัศนคติใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาบริหารระบบการทำงานที่ได้รับมอบหมายในช่วงเวลานี้ โดยภารกิจหน้าที่การงานในช่วงเวลานี้ จะมีภารกิจที่เร่งด่วนให้ท่านต้องคอยดูแลเป็นพิเศษ เริ่มต้นจากการทำความรู้จัก และการเข้าหาสังคมการทำงานใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น จะส่งผลให้ท่านมีโอกาสได้พบปะเจ้านายใหม่ หรือผู้ร่วมงานใหม่ จึงจำเป็นที่จะต้องไปเรียนรู้ทำความรู้จักสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้นั่นเอง ภารกิจต่อมาจะเป็นการเร่งเดินทาง เจรจาติดต่อประสานงาน กับบุคคลทั้งภายในและภายนอกองค์กรการทำงาน ซึ่งในจุดนี้ตัวท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่สามารถมัดใจคนที่จะต้องเจรจาติดต่อประสานงานกับท่านได้เป็นอย่างดี โดยเสน่ห์ตัวนี้ทำให้ท่านจะเจรจาติดต่อสื่อสารเรื่องใดๆก็จะสำเร็จได้โดยง่ายเพราะจะได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ดังนั้นในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนี้จะเป็นชั่วโมงฟ้าเปิดสำหรับการทำงานของท่านอย่างแน่นอนท่านควรเอาใจใส่ในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมในการทำงานให้เป็นพิเศษเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือที่จะนำพาตัวท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมากมายมหาศาล สำหรับผู้ที่ทำค้าขายหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเอง จากเดือนที่ผ่านมาตัวท่านจะต้องบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงระบบการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการหรือเปลี่ยนแปลงวิธีการขายในรูปแบบใหม่ๆซึ่งจะส่งผลทำให้หลังวันที่ เก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปตัวท่านจะมีความสุขจากการทำธุรกิจการค้าได้เป็นอย่างมาก ซึ่งในจุดนี้เสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวท่านเองที่เกิดจากการวางตัวการใช้คำพูดคำจาที่ดีรวมไปถึงการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตที่เมตตาจะกลายเป็นเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดลูกค้าและหุ้นส่วนเพื่อเข้ามาร่วมประสานงานทำการซื้อขายสินค้าหรือบริการของท่านชนิดที่เรียกได้ว่าขายดีจนเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานี้ตัวท่านจะมีโอกาสได้ออเดอร์การค้าก้อนใหญ่ก้อนโตหรือได้รับโปรเจกต์การทำธุรกิจ ที่เป็นงานชิ้นใหญ่เป็นงานชิ้นสำคัญในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนว่ามีผลต่อเรื่องของเม็ดเงินผลกำไรที่จะเข้าสู่กระแสธุรกิจของท่านได้อย่างงดงามกันเลยทีเดียว ในจุดนี้จะมีเพียงปัญหาเล็กๆน้อยๆตามมาอยู่บ้างเป็นเรื่องของการแย่งชิงลูกค้าหรือแย่งชิงการตลาดจากคู่แข่งคู่ต่อสู้แต่หากตัวท่านหมั่นประชาสัมพันธ์และหมั่นพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการอยู่เป็นประจำก็จะทำให้ท่านสามารถมัดใจลูกค้าและหุ้นส่วนได้อย่างขาดลอยเรียกว่าการทำธุรกิจที่มีความเหนือชั้นมากันแบบเหนือเมฆกันเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ในชั่วโมงนี้ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติในการหางานกันแบบยกใหญ่ เนื่องจากการหางานที่เกิดจากความรู้ความสามารถจากทักษะวิชาชีพเดิมๆจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าที่ค่อนข้างจะยากหรือได้อัตราค่าจ้างค่าแรงที่ไม่คุ้มค่าเหนื่อยสักเท่าไหร่ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงมุมมองจากคำแนะนำของผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ หรือของครูบาอาจารย์หรือของผู้ที่มีศีลที่จะคอยชี้แนะโอกาสในเรื่องหน้าที่การงานใหม่ๆให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำวิชาชีพที่ไม่เหมือนเดิมเหมือนครั้งแต่ก่อนที่ผ่านมา อย่างเช่นบางท่านเคยทำงานด้านวิศวะแต่จะต้องเปลี่ยนสายมาเป็นนักการตลาดบางท่านทำงานสายศิลปะแต่ต้องผันตัวไปสู่วงการวิชาการก็เป็นได้ ซึ่งลักษณะการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสายงานในครั้งนี้จะนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างดีมากๆเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในเรื่องของการสร้างภูมิปัญญาความรู้ความสุขในการทำงานกับสังคมใหม่ๆที่จะมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองสู่ตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงก็คือความเจริญรุ่งเรืองของท่านนั่นเอง เจาะลึกชะตาเรื่องการเงินของลัคนาพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากดาวพฤหัสได้ย้ายตัวมาชนกับดาวมฤตยูกลายเป็นคู่ครูวิเศษที่ภพเรือนปัตตนิ และได้ทำมุมโยกกับดาวราหูที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนปุตตะอยู่ตลอดเวลา โดยจะมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันแบบนี้นานนับปี ส่งผลทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าว ตัวท่านจะมีความคล่องตัวในเรื่องกระแสรายรับและรายจ่ายที่สัมพันธ์กันอย่างลงตัว โดยในเวลานี้ตัวท่านจะบังเกิดทัศนคติใหม่ๆ ที่ได้เรียนรู้จากคู่รักคู่ครอง หรือเรียนรู้จากคนที่ท่านติดต่อประสานพูดคุยอยู่ด้วยเป็นพิเศษ ซึ่งทัศนคติเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือที่ท่านจะสามารถรู้จักการออมทรัพย์ การลงทุน การแสวงหาทรัพย์ในรูปแบบต่างๆที่มีประสิทธิภาพ และเมื่อหากท่านใส่ใจลงมือปฏิบัติกับคำแนะนำเหล่านั้นแบบเป็นจริงเป็นจัง ส่งผลให้รายรับที่เข้ามาจะมีทิศทางไปในทางที่งดงามมากเลยทีเดียว หากเป็นผู้ที่ทำธุรกิจค้าขาย ในชั่วโมงนี้กระแสรายรับของท่านจะเข้ามาดีมากๆ ท่านจะมีโอกาสได้ออเดอร์ก้อนใหญ่ก้อนโต หรือได้โปรเจกต์ชิ้นสำคัญ ที่มีผลต่อเม็ดเงินผลกำไรได้อย่างมากมายมหาศาล หากเป็นบุคคลทั่วไป ท่านจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงิน และคำแนะนำดีๆที่เกี่ยวกับวิธีหาทรัพย์ที่มีประสิทธิภาพสูง จากคู่รักคู่ครอง หรือคนที่ท่านติดต่อพูดคุยอยู่ด้วยเป็นพิเศษ สำหรับบางท่านที่ทำงานเสริมหรือทำงานอิสระ ในชั่วโมงนี้กระแสรายรับของท่านจะมาดีมากๆ ปริมาณชิ้นงานก็จะเข้ามาสู่ตัวท่านเยอะมาก การเงินก็จะเข้าสู่ตัวท่านเยอะมากเช่นกัน ในส่วนของรายจ่าย ตัวท่านยังต้องมีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงดูแลซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือมีค่าใช้จ่ายในการแสวงหาบ้านใหม่ ที่ต้องใช้หลักทรัพย์ที่มากอยู่พอสมควร หรือหากไม่ได้เป็นเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย จะเป็นเรื่องของข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ หรืออุปกรณ์ทำมาหากิน และยวดยานพาหนะ ที่จะมีค่าใช้จ่ายต้องซื้อต้องซ่อมอยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้ ในบางกรณีจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและบริวาร ซึ่งในบางมุมจะมีค่าใช้จ่ายในการรับผิดชอบความเสียหายต่างๆที่บุตรหลานหรือบริวารได้กระทำเอาไว้ และในบางมุมก็มีค่าใช้จ่าย ให้กับการผลักดันส่งเสริมบุตรหลานและบริวารเพื่อให้ได้มีโอกาสเรียนรู้ และพัฒนาความสามารถต่างๆ รวมถึงผลักดันการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่เขาดำรงอยู่นั่นเอง นอกจากนั้น ท่านยังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางที่เข้ามาแบบด่วนๆ ซึ่งในการเดินทางแต่ละครั้ง ซึ่งจะเป็นไปได้ว่าจะทำให้ต้องพบกับอุบัติเหตุที่ทำให้เสียทรัพย์ ดังนั้นกรณีผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยตัวเอง ต้องคอยตรวจเช็คตรวจสอบคุณภาพยานพาหนะให้ดี ก่อนที่จะเดินทางนะครับ หากเราสังเกตให้ดี การเงินที่จะได้มาก็ถือว่าก้อนใหญ่ก้อนโตอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดก็ยังต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องตามมาเป็นเงา ดังนั้นท่านต้องบริหารจัดการเรื่องของทรัพย์สินเงินทองให้ดี ที่จะทำให้ท่านมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ และมีออมทรัพย์ไว้ใช้ในอนาคตด้วยนะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องโชคลาภของลัคนาพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ตลอดทั้งเดือนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่านได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนสุภัทรแน่นอนว่าจะส่งผลทำให้ท่านมีความสุข กับโชคลาภความสำเร็จที่เข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้ได้เป็นอย่างดี โดยในช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่าตัวท่านจะมีภารกิจด่วนๆในบางกรณีจะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ หรือต้องเดินทางไปร่วมงานบุญต่างๆซึ่งในจุดนี้ในเบื้องต้นอาจจะมีเรื่องของการเสียทรัพย์สำหรับการเดินทางอยู่บ้างแต่ระหว่างการเดินทางนั้นจะทำให้ท่านได้พบกับโชคลาภได้เป็นอย่างดี โดยไม่ว่าท่านจะเดินทางไปเจรจาติดต่อสื่อสารสิ่งใดๆก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นผลสำเร็จได้โดยง่าย จะเป็นที่มาของการเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ในจุดนี้ก็เหมือนเป็นโชคบุญหนุนดวงที่ทำให้ท่านมีโชคลาภทางด้านการเงินที่นำพาไปสู่ความสำเร็จแบบง่ายๆนั่นเอง นอกจากนั้นหากท่านเดินทางไปงานบุญร่วมกับสังคม ญาติสนิทมิตรสหายหรือไปปฏิบัติธรรมร่วมกับสังคมที่อยู่ในกระแสธรรมะ ในจุดนี้ก็จะทำให้ท่านได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ท่านจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงที่ได้ผลลัพธ์ก้อนใหญ่หรือไม่นั้นก็ต่อเมื่อท่านจะต้องมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมและครองตนให้อยู่ในศีลทานและสมาธิมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเชื่อฟังคำสั่งสอนจากผู้ที่มีศีลที่จะแนะนำข้อธรรมะให้กับท่านได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตจนเกิดทัศนคติใหม่โดยจะเป็นทัศนคติที่แจ่มใสที่จะสามารถจัดการกับความทุกข์ที่เข้ามารอบกายได้เป็นอย่างดีเพราะจิตที่สดใสในทางธรรมานี้จะเป็นอานิสงส์ผลบุญ ทำให้ท่านพบโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนั่นเอง แต่หากท่านพลาดโอกาสโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนั่นแสดงว่าการปฏิบัติธรรมของท่านอาจจะยังไม่ถูกทางหรือจิตใจระหว่างการทำบุญยังสดใสไม่เพียงพอ ในจุดนี้ท่านต้องพิจารณาจิตใจตัวเองให้ดีว่าตนเองสามารถจัดการกับทุกข์และทำให้ตัวเองอยู่ในสุขที่มีจิตแจ่มใสได้มากน้อยเพียงใด เพราะว่าผลของโชคลาภจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการวางทุกข์ของท่านนั่นเองพิจารณาจุดนี้ให้ดีและไปโกยทรัพย์โกยโชคให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องความรักของลัคนาพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว จากเดือนที่แล้วสถานการณ์เรื่องความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง เพราะเหตุปัจจัยรอบตัวที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่จนลุกลามมาถึงวิถีชีวิตความรักที่จะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อความอยู่รอดและการแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองและยังสามารถประคองความรักให้เดินต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยบางคู่มีโอกาสที่จะต้องแยกย้ายกันอยู่ชั่วคราวเนื่องจากติดปัญหาภารกิจหน้าที่การงาน บางคู่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพทำให้ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการดูแลซึ่งกันและกันในรูปแบบใหม่ๆบางคู่มีเหตุจะต้องปรับปรุงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะจึงทำให้มีเหตุจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆก็เป็นได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมานั้น จะส่งผลทำให้หลังวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ ชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านจะมีความสุขเพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างมาก ในจุดนี้จะเป็นผลมาจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของท่าน ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือสุภะโดยได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคอีกด้วย และยังได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธกลายเป็นคู่ธาตุน้ำเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเศรษฐ ส่งผลทำให้มีเสน่ห์ที่เป็นแรงดึงดูดให้ซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี และจะมีทัศนคติดีๆที่จะไหลตามกันไปได้อย่างลงตัว นอกจากนั้นยังได้กำลังเสริมจากดาวพระเกตุที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนสหัชชะโดยดาวพระเกตุได้ทำมุมเล็งมาที่ดาวพุธและดาวศุกร์ไปพร้อมๆกัน ส่งผลทำให้สังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวจะชื่นชมในวิถีชีวิตความรักของท่าน และพร้อมใจการสนับสนุนเป็นเสียงเชียร์ หาโอกาสดีๆให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านก็เป็นได้ นอกจากนั้นยังมีผลจากดาวพฤหัสที่อยู่คู่กับดาวมฤตยู และมีกำลังเสริมจากดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ถึงแม้ว่าในบางมุมจะมีการปะทะถกเถียงกันอยู่บ้าง แต่ทุกอย่างจะจบลงด้วยความเข้าอกเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี ซึ่งในจุดนี้จะนำพาไปสู่เรื่องของการแสวงหารายรับ และการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ได้อย่างมากมายมหาศาล สำหรับบางคู่ที่ได้มีโอกาสทำกิจกรรมหรือมีธุรกิจร่วมกัน ในจุดนี้จะได้เสียงเชียร์จากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว ที่จะคอยผลักดันส่งเสริมทำให้กิจกรรมหรือธุรกิจที่ได้ทำร่วมกันนั้น จะไปสู่ความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีรายรับก้อนใหญ่เข้ามาสู่ชีวิตรักของท่าน ได้อย่างมากมายมหาศาล สำหรับบางคู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำกิจกรรมหรือทำธุรกิจร่วมกัน แต่ก็จะคอยสนับสนุน ซึ่งกันและกันในส่วนต่างๆได้เป็นอย่างดี และเป็นไปได้ว่าชีวิตรักของท่านกำลังแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้กับชีวิตรักไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนในการมีบุตร หรือการซื้อบ้านใหม่ การซื้อรถใหม่ หรือการหากิจกรรมบันเทิงใหม่ๆ เข้ามาทำร่วมกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะพัฒนาสานความสัมพันธ์ให้ไปในทางที่ดี และจะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองที่ตามมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ยิ่งหากคู่ไหนมีโอกาสได้ทำบุญปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งเรื่องโชคลาภ ทั้งเรื่องการเงิน และโอกาสดีในมุมอื่นๆ ก็จะบรรจงเข้าสู่ชีวิตรักของท่านได้อย่างมากมายมหาศาล สมกับการที่ดาวหลายๆดวงในเวลานี้ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคกันเลยทีเดียว สำหรับคนโสด การจะมีใครเข้ามาในชีวิตในเวลานี้จะมีความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะท่านยังจะต้องพบปะกับปัญหาเก่าๆ จากคนรักเก่าที่วงเวียนกลับเข้ามาสร้างความซับซ้อนให้กับชีวิตรักของท่านอยู่ประมาณหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ท่านรู้สึกสับสนกับความซับซ้อนในหัวใจของท่านอยู่ประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียว ซึ่งความเป็นจริงแล้ว แนวโน้มความรักของท่านในเวลานี้ จะเป็นลักษณะคนเก่าๆได้รีเทิร์นกลับเข้ามาในชีวิต แต่ก็ยังไม่วายที่ต้องพบกับปัญหาเดิมๆ แต่เนื่องจากทัศนคติใหม่ของท่านในเวลานี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การที่จะต้องพบกับปัญหาเดิมๆ จึงไม่ใช่เรื่องยากที่ท่านจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นเลย ซึ่งในบางมุมคนรักเก่าที่กลับเข้ามา return ในชีวิตของท่านในเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเดิมๆที่ติดตัวมา แต่ก็สามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงิน ที่มีผลต่อชีวิตรักของท่านได้เป็นอย่างดี หากตัดสินใจมาดีแล้ว หากจะกลับไปคบหากันก็ไม่เป็นไร ส่วนคนอื่นจะว่าอย่างไรนั้น เป็นเรื่องของเขา ในจุดนี้ท่านสามารถพิจารณาตามหัวใจของตนเองได้เลยนะครับ สำหรับบางกรณีที่ไม่ได้พูดถึงคนรักเก่า จะพูดถึงการที่ได้มีโอกาสพบปะกับใครสักคนหนึ่ง ที่เกิดจากการแนะนำของสมาชิกในครัวเรือน หรือได้พบปะกันในละแวกบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็เป็นได้ ซึ่งในจุดนี้ก็ยังมีความซับซ้อนในการคบหากันอยู่ประมาณหนึ่ง เหมือนกับการได้อย่างเสียอย่าง โดยบางมุมท่านก็รู้สึกประทับใจในตัวเขาซะเหลือเกิน ในบางมุมก็รู้สึกไม่พร้อมรับมือกับปัญหาที่ติดตัวเขามา ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากต่อการตัดสินใจอยู่ประมาณหนึ่ง โดยการคบหากันนั้น อาจจะไม่ได้มีความสวีทหวานชื่นอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนจะเป็นคู่กัดคู่ปะทะ หรือคู่ที่ต้องพูดคุยกันด้วยภาษาแรงๆ แต่จะเน้นเรื่องของการแสวงหาทรัพย์ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากท่านต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะร่วมใช้ชีวิต และนำพากันไปสู่การเป็นคู่รักเศรษฐี คนนี้ถือว่าตอบโจทย์ดีมากๆ แต่หากท่านต้องการคู่รักที่มีการเอาใจใส่ มีความโรแมนติกให้ซึ่งกันและกัน บุคคลท่านนี้ถือว่าสอบตกอย่างแรง ในจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านจะพิจารณาเองว่าจะสละโสดดีหรือไม่ แล้วแต่ตามเห็นสมควรนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายโชคชะตาลัคนาราศีของท่าน และก่อนจากกันไป อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอกล่าวคำอวยพรให้กับทุกท่าน ด้วยการรำลึกถึงศีล ทาน สมาธิ รวมถึงการวางตัวให้อยู่ในธรรมะอย่างเหมาะสม เพื่อให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ โดยขอให้บุญนี้อวยพรให้ทุกท่าน จงมีดวงตาเห็นธรรม นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง จงอย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้จมอยู่กับทุกข์ร้อนใดๆ จงมีแต่โชคลาภที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านตลอดไปด้วยเถิด โดยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ